ทำร้ายใจครั้งนี้ฉันรู้ตัวเกือบจะสาย สวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับพวกผมนนท์กับเกม Lostsaga วันนี้จะมาเล่น Snow Town กันบุกไปด้วยกัน บุกไปด้วยกัน จะบุกไปกับผมไหมฮะ ใครทักมาอีกแล้วนะฮะ สร้างห้องมากันนานเลยอ้าว ครบเพิ่มหมด แม่มันก็ต้องให้เชิญที่จริงมันก็ไม่น่าเขาเรียกว่าอะไร ไม่น่าเสียมารยาทให้ต้องเชิญกันนะที่จริงก็เห็นคนหล่อๆสร้างห้องก็น่าจะเข้ามาได้แล้วนะจริงๆนะฮะ เน็ตยิ่งจะไม่ค่อยดีอยู่นะฮะยังต้องให้มาเชิญอีกแม่ เคืองไหมเนี่ยฮะ เคืองไหมเนี่ย ไม่เข้ากันด้วย ยิงนักใช่ไหมยิงนักใช่ไหมยิงนักกูออกเลยนะฮะ ยิงนักกูออกเลย เข้ามาหน้าใส เพิ่งเริ่ม เข้ามาหน้าใส ดูดีว่าหน้าแม่งจะใสไป หน้าจะคือหน้าเขาเรียกอะไรอ่ะหน้าจะใสขนาดไหน มา โทษทีนะผู้ชมนะก็ ก่อนอาจจะมีเสียงเด้งดึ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 งเข้ามานะฮะ เดี๋ยว เขาต้องกำจัดบ้านก่อน เข้ามาทีไรก็กำจัดไอ้พวกนี้ก่อนทีไรแล้วก็แหลกกันเป็นระนาว ที่พูดนี่ค่ะที่พูดนี่ผมเองนะผมชอบไม่รู้อ่ะก็รู้นะว่าต้องจัดการบ้านก่อนไม่ให้นี่มันเกิดแต่ว่า แม่งก็ยังชอบแบบไม่ชอบจัดการบ้านก่อนดื้อดื้อโอ้ยโอ้ยใจเย็นดิ เล่นก็ไม่ค่อยจะเป็นด้วยไอ้ตัวหาเนี่ยแหม เล่นก็ไม่ค่อยจะเป็น โดดก็ไม่ค่อยจะ โดดไม่ได้ อ้าวนั่นแหละอย่างนั้นเลย ไม่ได้สักตัวเลยเขาเอาไปหมดแล้ว ขอนะขอนะวอน เฮ้ย ไม่เอาจะตายแล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายดิ อย่าเพิ่งตาย เลือดยิ่งน้อยๆอยู่โอ้ย กระโดดกระโดดกระโดดเยอะๆว้า ฮ่า เอ้าผิดตัว ตัวไหนวะ นี่ หางแม่งดุกดิกดุกดิกดุกดิกน่ารักชิบหายเลย อืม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  ป้าป้าป้า เข้าไปสู้บอสกันแล้วไปช่วยหน่อยแล้วนนนี่นนนี่ทำอะไรอยู่ทำไมนนนี่ไปช่วยเขาโอ้ ทำไมนนนี่ถึงได้อึดอัดเยอะๆขนาดนี้นนนี่เล่นไม่เป็นนนนี่เล่นไม่เป็นสักกระตัวหนึ่งนนนี่เอาตัวนี้เข้ามาทำไมก็ไม่โอ้ยนนนี่เกือบไปแล้ว อ๋อทำไมถึงเอาตัวนี้เข้ามาเล่นน่ะหรอมันจะถึงเวล30อยู่แล้วอีกนิดเดียว 90% แล้วนนนี่ก็เอาตัวนี้เข้ามาเล่นนั่นเอง โอเคโอ้ยแล้วนนนี่ก็โดนยิง นนนี่นนนี่ นนนี่นนนี่ต่อยตูดนนนี่หลอยตูดไปนนนี่โผล่ไปข้างหน้าทำไมเดี๋ยวก็โดนหรอกมึงเกือบไปแล้ว นั่นไงโดนอีกแล้ว โอเคเอาสิ เอาให้มันดีๆหน่อยให้มันเป็นวงให้มันเป็นเกียรติกับวงตระกูลหน่อยว่ามีแฟตเวล30โอ้โห เป็นอะไรที่เจ๋งๆจับๆนะฮะเขาไปเวล 50-60 กันแล้วมั้ง พอตัวไหนก็แล้วแต่นะที่ถึงเวล30ผมจะหยุดเล่นทันทีเลย <laughs> มึงเล่นตัวนี้มามากพอแล้ว <laughs> นี่คือความรู้สึกแบบเบื่อแล้วเล่นตัวอื่นมั่งอะไรอย่างงี้ ให้กูถือจังเลยของขวัญเนี่ยแล้วก็นั่นไงแบน แหมกวนตีน ไม่ได้เด็กไม่ได้เด็ก เรียบร้อยเพิ่มพลังให้เพื่อนนิดนึงเพื่อนไหม เรียบร้อย อืออืออือ อือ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 โอ้ยโอ้ย ไม่โอ้ยมันต้องอย่างนี้ซิ มันต้องอย่างนี้เลย ตั้งแต่มันเปลี่ยนเป็นรีเหรียญเข้าดัน2 ชั่วโมง1 เหรียญมันก็รู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวใครปวดขี้ ก็ไปขี้จี อ้าวเป็นภาษาอังกฤษอีก ก็ไปขี้จี จะรอ อะไร คะ มาตัวนี้อีกแล้วไม่เอาใจตัวนี้เวล30จงได้แล้วเราจะกลับไปเล่นนินจาเหมือนเดิมเราคิดถึงนินจาแล้วเดี๋ยว ทำไมมึงไม่เอาตรงนี้ อยากตัวใหญ่มั้งจังอุ้ยเดี๋ยวไปแย่งเขาโอเคให้เขาให้นั่นฟันไปเพราะเรามาตอนท้ายเลยฮะ โอ้ยเขามีวงแหวนเหมือนเราด้วย เดี๋ยวเคเอ้ยทำไมวงแหวนเขาไม่วิ่ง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 วะ อ๋อวงแหวนเขาไม่ใช่ เป็นแบบเรานี่หว่า วงแหวนเขาเป็นไอ้นั่นอะไรวะเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นสีฟ้าฟ้าเฮ้ยสีฟ้าก็น่าจะวิ่งดิสีฟ้าไม่วิ่งหรอเพิ่งรู้เนี่ย ของเรามันเป็นสีนั่นฮะเขาเรียกอะไรสีทองอ่ะสีเหลืองอ่ะเหลืองทองอ่ะโกลเด้นอ่ะ แต่ว่าผมไปเปลี่ยน skin มันมั้งเปลี่ยนเป็นสีออกเหลืองเหลืองม่วงม่วง <laughs> ไม่รู้จะเปลี่ยนเชี่ยอะไรไม่เห็นสวยเลย ออกสีชมพูอ่ะประมาณนั้นน่ะ เอาเล่นก่อนเล่นก่อนโอ้ย โอ้ยโอ้ยเล่นก่อน ไม่ได้แดกไม่ได้แดกมีขี้ไม่ออกด้วย ไม่เอาเดี๋ยวเล่นก่อนเล่นก่อนอย่าเพิ่งตอบ เล่นก่อนอย่าเพิ่งตอบ เดี๋ยวตายเดี๋ยวโอ้ย เดี๋ยวก่อนโอเค เดี๋ยว ก่อน โอ้ยใจเย็นดิโอ้เกือบไปแล้วเกือบโดนพ่นไฟอ่ะ พ่นไฟทำไมต้องทำเสียงอย่างนี้ด้วยปัญญาอ่อน นะ อะไรวะเนี่ย อ้าวนั่นแหละโดนกูเองไม่ได้โดนตัวมันเลย ตายแล้วตายแล้ว เรียบร้อยร้องไห้ไง7 นาทีเอง กำขี้ไม่ออก มาตอนนี้นี่ครับเป็นสีม่วงๆเห็นปะ ตอนนี้เราก็จะมารุ้นกันนะฮะ รุ้นกันปึ้งหนึ่งอันไม่ได้อะไรเลยปึ้งอันที่สองได้แจ็คพอตปึ้งอันที่สามได้อะไรก็ไม่รู้ ไม่มีอะไรดีเลยอยากได้เนี่ย ครับขึ้นแล้วโอเค สุดยอดเลยเพครับโอเคครับมา ได้แล้วหนึ่งรางวัล โอ้ยผมไม่เอาผมไม่เป็นผมออกแล้ว เฮ้ยอะไรวะเดี๋ยวนะเมื่อกี้เหมือนจะได้รับภารกิจใหม่แต่ว่า เป็น mission ที่ ถึงเลเวลเอ้า ไม่มีแบบ อะไรวะ ไม่มีแบบได้เหรียญแบบนี้10 เหรียญแล้วหรอแม่งอัพ patch ใหม่แล้วมันหายไปเลยอ่ะ เนี่ยที่จริงมันต้องได้เหรียญอันนี้มาอีกต้อง20 กว่าเหรียญแน่โอ้โหอะไรวะ อย่างนี้กูปั๊มเหรียญนี้ไม่ได้แล้วดิ Golden Token น่ะ โอ้ยเหรียญเคี้ยเนี่ย2 ชั่วโมงอ่ะโอ้โหแม่ง2 ชั่วโมงเลยนะเว้ย โอเคเอามาเอาเหรียญมานี่เอาไปใส่ก่อน เหรียญอยู่ไหน ใส่ มันจะได้ดูดีมีราศีขึ้นมามั่งนะฮะ ใส่ต้อง3เหรียญนะ โอเคเวล30แล้วฮะแค่นี้แหละนะ ก็ปั๊มให้มันเวล30อ่ะก็ เลยไปเล่น Snow Town ให้คุณผู้ชมดูด้วยเลยนะฮะ นะเดี๋ยว ไอเกมนั้นน่ะอะไรวะเกมที่มันออกแนวซอมบี้อ่ะที่ผมเล่นไว้ใน channel อีก channel หนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมจะย้ายมา channel นี้นะ เกมนั้นอ่ะ โอเคครับวันนี้ท่านผู้ชมผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านไปก่อนนะครับ โอเคจากกันอีกแล้วส่ง cover ก่อนไปอีกนิดนึงนะฮะก็หายกันไปนานพอสมควรเลยนะฮะเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยมีคนดูอยู่แล้วครับผมไม่ค่อยมีคนใส่ใจอยู่แล้วด้วยนะ ก็เลยรู้สึกน้อยๆนิดๆอะไรเงี้ย นะ <laughs> มีน้อยใจด้วยนะมีน้อยจุยน้อยจุย จะเอาอันนี้เหลือนี้3อันดีวะไม่รู้นะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูจนจบนะครับแล้วก็หวังว่า จะสนุกกันนะครับสำหรับผมวันนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ